นี่
ลูกเผา
ลูกเผา
เผาพ่อตัวเอง
เผาเจ้าห่อพี่ พี่ พี่ ไหม้ในหัวพี่ พี่ ไหม้เຄິ່ງໜຶ່งมานี่ นี่ ไหม้หมด
อยู่ไสอันผู้เผาเดี๋ยวนี้ฮะ
ก็อยู่คุก
อยู่ละคุก
นี่ นี่ ในหูนี่ นี่ นี่ ไหม้หมดเลยนี่ นี่
ผู้ติดเฮานี่แหละ
ผู้ติดเอื้อยนี้ แม่น โอ้ ยุงเจ้าหน้าผากเจ้า โอ้ย เวลาจะอยู่จะนอนยามกลางคืนหั่นนะ ขอโทษเด้อ ละมานี่ มานี่ มานำแม่เจ้าดู ว่าเพิ่นอยู่กันแบบใดแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนั้นมาก็ฝนตกนี่
มื้อนั้นก็ฝนตกไง ก็ไปเบิ่งไง
แต่ว่าบ่เชียงช่องแล้ว มื้อวานก็เห็นอยู่ <laughs> อ่ะ ขึ้นไปละ ขึ้นไป ขึ้นไป แล้วบ่าวสิให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าชุมเจ้าอยู่ <laughs> อันตัวใดปิดมันนี่เอ้ย
นี่
ตัวใดมึงปิด เอาผ้านี่ปิดลง
เลย
อันยับเข้าไปดูล่ะ ยับเข้าไปดู โอ้ ขอโทษเด้อ ขอโทษนะ และใช้
แม่มึงนอน
โอ้ ฮ้อนปะโทแล้วอันนี้เนาะ
ก็ธรรมดา เขาลืมแหละ
พี่น้องเอ้ย
อ้าว โทรศัพท์
แล้วแหละ ทางหลังนี่เป็นป่า ทางหลังนี่เป็นป่าแหละ อยู่กันในนี้ ตอนนี้นะเอื้อยแล้ว มา พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค เปิดภาพมาก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะ ที่บ่าวลีกับอันบ่าวเชียงนะ มื้อนี้นัดกันเนาะ เข้ามาอยู่เฮือนสาวลำเพ็ญเนาะ สาวลำเพ็ญ 2 ว่าซั่นนะเนาะ นัดกันเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวลาว อัปเดตเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าทางบ่าวลีเองกับบ่าวเชียง หรือว่าทีมงานนี่ก็อยากดันครอบครัวนี้เนาะ ให้พี่ให้น้องเห็นเรื่อยๆ เพราะว่าก็เป็นครอบครัวที่กำลังตกตะกำลำบาก และก็บ่มีที่อยู่อาศัยเนาะ ปราศจากที่อยู่อาศัย อาศัยที่ดินเขาอยู่ อยู่แบบอนาถา พี่น้องคือเห็นนี่แหละเนาะ ทางครอบครัวเพิ่นเนาะ อยู่นำกัน เมื่อวานนี้บ่าวลีก็มาตอนค่ำๆ แล้วก็มื้อนี้ก็นัดกันมาอีกกับบ่าวเชียง พากันมาอันเบิ่งเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเนาะ เอาของฝากของต้อนมาฝากเพิ่นคือเก่าคือเดิม พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปๆ เข้าไปหาเพิ่นก่อน บ่มีไผอยู่แน่มื้อนี้ มื้อวานมีทั้งเอื้อยลาว มีทั้งลาวเองอยู่เนาะ หาด มาพอดีเลยทางนั้นก็ได้ ที่โต สบายดี
จ้า
บ่แม่น ข้าวเฮามาให้วานนี่บ่
บ่ทงมัน
<laughs> อ๋อเอาถุงมันซื่อๆ เออเอาไป <sighs> มาบาทที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีแล้วตู้เด้อ โดยสบายดีกันอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีหากออกมาแต่โรงพยาบาลบ่แม่นหากออกมาแต่วัด มาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปวัดพี่น้องแล้วก็เบาเชียงเพิ่น บอกว่าโทรนัดกันมาเยี่ยมยามทั้ง ครอบครัวแม่ตู้เราอีกเทื่อนึงว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย
ก็ยังย่างบ่ทันนั่นอยู่
ย่างบ่ทันได้อยู่ ย่างบ่ทันได้
ตั้งแต่ขี้เข็บตอดนั่นก็บ่ได้ไปเลยบ่เจ้าก็ได้
บ่ได้ไป ไปเขาโทรนำ เขาโทรนำบ่ได้ไปไปบ่ได้
สาวลำเพ็ญคือบ่ไปเฮ็ดแทนเลา
บ่คือแม่ไปแล้วเฮาไป
บ่ลึงบ่
บ่ลืม
<laughs> บ่ชวนหลายเราสิถนัดผักบุ้งเนาะ ทางเจ้านี่เนาะ
ปากบ่มีใส่หูเบิด
แบบถนัดแบบไผแบบมันนะเราก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบไผแบบ
ถนัดไปทางผักบุ้งเรานี่ แม่ตู้นี่ถนัดไปเข้าในเมืองล้างจานล้างถ้วยล้างบ่วง
จานเมียนเฮือนเมียนซานนี่แหละ ปัดในแมงหอกแมงมุมล้างห้องนอกห้องน้ำ เจ้าโทก็ยังล้างห้องน้ำ
โดย พี่น้องเอ้ย
มา เจ๊เขาจะมาเอา
เอาล่ะไว้แบ่งกันกินเด้อ แล้วบ่มีข้าวมาให้เด้อมื้อนี้มีแต่มาม่าปลากระป๋อง
โดย
พี่น้องเอ้ย เบิดบ่อันคือสมมุติว่าเฮาเอามาให้วานนี่ คือเห็นเอื้อยแล้วเจาะถุงข้าวแล้ว
มัน
ตัวก้อนบ่
ก่อนพูนแบ่งให้
เบี้ยมากินข้าวเบี้ยมากินข้าว
แล้วเจ้าก็แบ่งใส่ แบ่งให้นะขออภัยแบ่งให้กันกิน กินข้าวกับหยังเอ้ยน่ะ มา
สารพัน
สาวลำพันธ์บอกมาแบ่งชูมาย่อมาชูกันกินดีกว่า <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่กันแบบอันพ่ออันนั้นได้ใช่พ่อตู้ไปใช้พ่อลุง
ไปส่งหมักซังกินอยู่พุ่นแล้วอยู่ทาง
พี่น้องเอ้ย ก็อยู่กันในนี้แล้วเราก็ได้เนาะ อยู่ไปตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยตีนแต่มันเป็นได้คือจังว่ามัน กระดกกระโดดแท้มันคือนั้น ยาเด้เจ้าทาอยู่บ่ตู้
ยาทา
ทายาหยัง
ยาแอบของแบบของผู้สาวซ้อนเด้ใส่
ยาแอบพ่อเฒ่าสอน <laughs> แบบใด
ยาขาวๆหั่นนะยาอีสังอันนี้นะกระทงค่ะ ใส่คือว่าทาลงโลดทาลงก็ทาลงเลยนี่ คนหักไม้ใส่ก็แห้งตึงขึ้นแห้งตึงเลยใส่หักไม้ ให้มันบ่ถือก็มันแทงใส่แห้งเข่งบัดนี้ ป้าบ่ใส่
<laughs>
ยาเลยเนาะ
มันบ่ถือแล้วมันแม่น
ต้องกินยาแก้ปวดนำ
แนวขี้เข็บมันบ่แม่นแนวไผใหม่เนาะ
อืมอืมๆ
เข็บครบมันยากใช่แล้ว
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปบ่ได้มื้ออื่นก็จักสิไปได้จักบ่แล้วนี่ก็
ตอดเรื่อยอยู่บ่แม่ตู้
มันเคยตอดอยู่
อืม
ตอดมือขุดจิหล่อมันตอดมือมันครบ
มันไม่ตอดมันครบ
อื
เขาบอกเขาอนุญาตเขาเหี่ยวใส่
ม
แล้วก็เช้าอันนี้
อันนี้บ่ได้มีไผเหี่ยวใส่
บ่แล้วบ่ได้มีไผเหี่ยวใส่
คันเหี่ยวใส่ตอนนี้ก็บ่ทันแล้วบ่
บ่ทันแล้วเหี่ยวจะตำอิดพู้น
พิษ พิษมันเข้าแหละ
ผิดมาเข่าเลยดิ
อืม เออๆๆ
โอ้ยฉันมานั่งตักกันนี่
เหี่ยวจะบ่มันครบพู้น
เออๆพี่น้องเอ้ย มันผักบุ้งเจ้านั่นไปหาแล้วมื้อนี้
ไปหาแล้วไปส่งแล้ว
ไปส่งแล้ว ได้
ได้เช้า3,000 ได้เช้า
ซาว ได้ 23,000เออ
ถอนเลยดิ
เออๆๆพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ไปหาใหม่
บุญไปหาไหม
อืมมื้อละแสนนี่ได้อยู่บ่บางที
โอ้บ่ได้
โอ้ย
ป๊
มื้อละแสน
มืออาชีพยังยาก
อ
มื้อ 50ยังบ่ได้
เลย
มัน เท่าใดก็ สองสามกระสอบบ่ได้เพิ่นสิได้แสนเนาะ
เอ้ย
เอากำละพัน อืม
คันสามมัด 5,000นี่สิได้อยู่
อืมๆ อืมๆๆๆพี่น้องเอ้ย
คันขายมัดละพันผัดบ่ได้ เขาผัดบ่ซื้อเขาบ่ซื้อแต่มัดละพัน เขาก็ไปขายต่อ
อืม โดยๆพี่น้องเอ้ยตัวนี้นี่น้ำกินเจ้าติมีตู้ติ
แม่น
อะอันเอามาแต่ไสตัวน้ำกินนี่
ไปขอน้ำกอกแถวนอกทาง
คอนบำเพื่อนเพิ่นมีแต่มีกอกน้ำเฮาค่ะ
ก็แม่ไปขอแล้วมื้อเช้านี่ย่าไปขอน้ำนี่แหละมื้อเช้านี่
เออ
ย่าไปขอน้ำกอกในทางออกนอกทางแล้วเฮือนคนนี่แหละ
อาๆๆน้ำบาดาลเพิ่นเป่งใดนี่บ่
เขาให้ตุกหนึ่งสองตุก น้ำกอกน้ำประปานี่ดิ
น้ำปลาเฮานี่แหละ
เพิ่นเป่งให้เลยกิน
เป็นกอกกิน
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคเด้ออันนี้กินจั่งซี้ อืมๆ
กินไปแล้วคันซื้อน้ำเฮาก็บ่ไหว
บ่ไหวบ่ไหวเข้าใจอยู่มันบ่ไหว
บ่ไหว กินน้ำประปาเอา
อืมๆ
น้ำประปาเพิ่นเอามาก็ต้องแหละ กินน้ำประปาเอาลูกเอ้ยว่าซื้อน้ำบ่ไหวดอกว่าเฮามันหลายคน
อืมๆๆ
น้ำประปาเอานี่แหละว่า เฮาซื้อมันก็บ่ไหวแล้วเที่ยวจะซื้อตุกหนึ่ง10,000พู้น
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตุกหนึ่ง10,000 10,000นี่แหละบ่ไหว
บัดนี้แหละห้องน้ำห้องในซุมเจ้าก็เข้าในป่านี่เนาะ
เข้าป่าบ่ได้ซื้อเสียมเข้าไป
แบกเทียมเข้าป่า
<laughs> ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ต้องได้ไป
เออโคมพ่อมาจะอื่นจะคืนไปใช้เทียนแหละ
เสียนในไตเขาเยืองลง
เออ
เขาเรียนมาเขาคือเขียวแชงพี่ปอบพี่พ่อ
โย เนาะ จักแสงหยังแล้วเงียบหยับเงียบหยับอยู่แหละ
มาประตูก็ได้
พี่น้องเอ้ยห้องน้ำห้องใน เราเข้าในป่าเนาะอันนี้น่ะอาบน้ำอาบน่ะอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย อยู่นำกันนี่ เฮือนซานก็คือเห็นนี่แหละ เบิ่งว่าเสียงประตูมาแล้ว เห็นกันแต่มื้อแรกพุ่นหรอกเราก็ได้เนาะ
มากระสังให้เด้อ
โดยๆรบกวนมานั่งนำพี่แน่ตู้ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนั้นก็มาตอนฝนตกไง
ก็ฝนตกนะนั่งยาก
ก็
นั่งไปนี่แหละ
เอ้า
นั่งยากเด้
นั่งยาก
ขาของนั่งเจ็บบ่ได้
นั่งเจ็บบ่ได้เลยนั่งได้แต่
นั่งแต่ไปนั่งได้ก็แบบนี้แหละมันพิการข้างนี่แหละ
เออ
บ่ได้ทอกันไหนนี่นี่บ่ได้ทอกันไหนน่ะ นี่มันสั่นกว่า <laughs> มันสั่นกว่า3 นิ้ว 4 นิ้วนะมันสั่นกว่านะ
หลังเขาต้องได้ครึ่งไว้สี่เด้
เออ
มันสั่นกว่านะ มือคือกันมันสั่นนี่นี่นี่
อ่า
นี่
มันถึกหยังก็เฮาลืมนะเฮาถามจัง
ประดง ประดงกินดูก
เป็นขึ้นมาดื้อๆซื่อๆนี่อยู่ๆก็เป็นบ่หรือว่าจังได
มันเป็นขึ้นมาเจ็บขึ้นมาน่ะ7 เดือน เป็นน่ะ7 เดือน
บัดเราเจ็บกัดไม้ว่าเขาอยากกัดคอยนี่หักเป็นเหล่า
ขาด
เจ้าก็
เส้นนี่ขึ้นมาเส้นนั่น ประดงกินดูกนะ 7 เดือน ก็มัน8 มื้อ จังเช้า มันก็คอยเช้าไปเทื่อละน้อย อันนี้ก็ไข้นี่นี่นี่ปรับพอได้นี่นี่อันนี้ก็เป็น
โอ้
นี่ก็เป็นนี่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 ไข่นั่นมันกิน
มือก็เป็น
เป็น
เบิ่ง
นี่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 มันพับบ่ได้นี่คันพับมันนี่ได้นี่ขาก็พับบ่ได้นี่
บัดข้างนี่พันลอกเนาะ
ตัวนี้น่ะลูกจูตัวนี้
อ๋อลูกจูดเออแม่นอยู่จะว่ามื้อนั้นเออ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 
ดูเลยเด็มันบาดแห้ง
นี่
ลูกเผา
ลูกเผา
เผาพ่อตัวเอง
เผาจะห่อพี่พี่
ไม่
พี่ใหม่นะหัวพี่พี่ใหม่เครื่องหนึ่งมาเนี่ยนี่ใหม่มา
อยู่ใช้อันผู้เผาเดี๋ยวนี้ฮะ
ก็อยู่คุก
ละคุก
นี่นี่ในหูนี่นี่นี่ใหม่เมื่อเลยนี่นี่
ผู้ที่เฮานี่แหละ
ผู้ติดเอื้อยนี้โอ้ยุงเจ้าหน้าผากเจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่
มันใหม่เมื่อเลยในข้างนี่นี่ข้างนี่ว่า
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังว่าขอโทษนะเพิ่นอยากเผาให้เจ้าตายนี่ขอโทษหรือว่าแนวใดเพิ่นเป็นหยัง
มันผิดอันนั้นแบบมันเว้าแล้วก็ผิดหูแล้วนะคอยหาเว้าแต่หมอนั่นน่ะหมอเสียเส้นนั่นไปนอนอยู่โพดนอนในบ่อนทางผีเที่ยวนะเขาว่าจะไปนอนนะค่ำเท่านี้เลยนี่ แล้วคอยเอาสาดเอาหมอนมาคันมึงอยากนอนนะมาจู้ทีมไปหนังมึงสิจู้บ่ได้จู้เฮือนหมอนั่นนะเว้าได้ก็ผิดนะ นี่ว่า
เอ แล้วพอตู้ไปอยู่ไสเพิ่นจึงไปจูดเจ้าเจ้าน่ะไปอยู่ไส
แล้วก็ว่ามาแล้วมันจะเอาน้ำมันมาจูดแล้วค่อยจับแก้วน้ำมันแล้วเอาขึ้น เพิ่นสิไปแล้วไปไปไปมันว่าเอารถนี่ไปขายเนี่ยเพิ่นว่า400,000เนี่ย มากำลังสิขึ้นเฮือนเลยก็แล่นมาตำแล้วมันน้ำมันโหดแล้วก็ขี่กับไฟใส่รถแหละ
ป๊า
น้ำมันโหดค่อยแล้วก็ขี่กับไฟใส่รถแล้วน้ำมันตะซังเนี่ย
มันอาสั่งหวดวับแล้ว มันก็โตลงน้ำในนี่แหละจะไปเลย ถ้าบ่มีน้ำในห้องตาย มันสิถูกบับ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 
เพิ่นเอาน้ำมันราดเจ้า
น้ำมันหั่นมันสิค่อยถืออยู่ค่อยสิขึ้นเฮือนน่ะเพิ่นแล่นมาตำค่อยแล้วค่อยก็ล้มแหละ ล้มแล้วก็
แล้วมันบ่หวดบัดนี้
มันก็ขี่กับไฟใส่รถมันหูเห็นน้ำมันหวดเลย นั่นน่ะไหน
พูดได้ยัง
คนบ่สติบ่ดีบ่หรือว่าแนวใด
สติดีอยู่มันหาจะเป็นอะไร
ดีดีนะมัน
ลูกแท้ๆพ่อนี้เจ้านี้
ลูกค่อยแท้ๆนี่แหละ นี่น่ะ
ไปแล้วก็อยู่ถูกจับแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นแหละ
จับเลยคุก
เจ้าแจ้งจับบ่หรือว่าแนวใด
เขามาเอาเรื่อง
บ่เขามาเอาเอง
เพิ่นมาเอาเอง
เขามาเอาเขาว่าใช้อันบักจูดพอนั่นน่ะเขามาเอาอยู่เฮือนน่ะ
เพิ่นคือรู้
เอาก็ฮู้แล้วเนี่ยตำรวจไป
เขาเราไปเจอตำรวจไปส่งอยู่นี่
ตำรวจไปส่งข่อยอยู่เฮือนอ้ายดิ แล้วเอื้อยข่อยเป็นหยังอันนี้ลูกจูดข่อยถ้าเขาว่าเท่านี้นี่
เพิ่นก็มาเอาเลย
2-3 มื้อ3 มื้อ 4 มื้อบ่ได้เพิ่นมาเอานะ
เออๆๆๆป๊าเผาพ่อตัวเอง
ลง4 มื้อเนี่ยเพิ่นมาเอานะ อันนี้พอดีอันน่ะปัวเองนี่นั่นน่ะปัวเองเป่าเองพอดีเดือนหนึ่งกับ2 มื้อ นี่ แล้วมันทำนี่เลยลอกออกหมดนี่หนังอันนี้ลอกออกหมดหนังอันนี้ลอกออกเอง
ตัวนี้คือหยังแท้ตัวนี้
นี่ตัวนี้ตัวไฟใหม่แล้วนี่
ไฟใหม่แห้ง ไฟใหม่มันแห้งพูดตัวนี้
อื
ตัวนี้หันลอกออกว่ามันว่าสิลอกออกเลยมัน
ม
มืออื่นจากลอกออกแล้วมันติดเลยบัดนี้มันบาดใหญ่เลยตัวนี้
อื
นี่
ม
ที่แล้วนี่แม่หมดเลยนี่ ในหูนี่ในคอนี่
โอ้โฮ
ตั้งไปนั่น
แม่หมดเลยนี่ในหัวนี่ในข้างตาไปเห็นหุงนี่
ตั้งไปอีก
ยัง
มันมัวหมดนี่มันใหม่หมดในตานี่
เออ
หากเบิ่งนี่ในหนานี่
ตั้งบ่
หาปัวเองนี่แหละ
กูก็ว่าเขาเลยล่ะ
บักเทบัก
หนึ่ง
อื
มาดิ
ม โดย
คันว่าใช้คันใช้หมากอันหมากอื้อนี่บ่ดังอันนี้เป็นเนื้อ
พี่น้อย
บ่ได้จะได้สิอย่างไปเอาเงินอยู่
แบบนี้โลดคันเฮาใส่หมากอื้อนะ แต่หมากอื้อนี่ดีกว่า แต่เวทมนต์กลคาถานี่มันดีอยู่มันหาด่างไปนี่แหละ
มาแล้วบัด
อันนี้ใช้เวทมนต์กลคาถานี่มันจะด่างไปนี่แหละ คันใช้หมากอื้อนำนี่มันจะบ่ด่างไปนี่มันจะแบบนี้
อื
หมากอื้อดีกว่าหมู่หมดหมากอื้อนะ
ม อืมๆๆเอาบ่สิ หาแหน่นั่นน่ะ อื
<laughs> หมากอื้อนี่ดีกว่าหมู่หมดหมากอื้อนะ
ม เอามักอึใส่
การเอามาอื้อใส่นี่อันนี้บ่ได้ใส่มาอื้อ ใส่เวทมนต์ซื่อๆเวทมนต์เป่าเอง
มัน เออ
เดือนหนึ่งกับ2 มื้อ จังเศร้า ไหน
เออคือลืมไปมาก็บ่เตียงมื้อนั้นว่าพอตู้นี่เป็นหมอเป่าพร้อมแม่นบ่
แม่น
เป่า
หมอเป่า
เป่าเองแล้วแหละ
เป็นหมอเป่าหมอหวานหมอมนหมอเลขกี้เลขก็ได้เศร้าว่าอะไรเนี่ย ยี่เป็นหมอมนหมอเลขหมอหวานหมอมนหมอหักยาพื้นเมืองนี่ก็ได้ตะกี้นะเป็นหมด
เออ
เศร้าหมดกายนะ จังมาดูบัดนี้เป็นหมอมนซื่อ เป่าก็ได้
เป่าได้
ได้
หมอเป่านะ เอาแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมอเป่า ได้ก็พอืได้
อ ม
จำได้จำหนึ่ง
นี่เส้น
อืมๆๆๆ
ขาว เส้นแรก
อืม
อยาก
เนาะ
แต่ว่าเขาบ่อันนั้นดอกเขาบ่อยากปานไหนดอกหาเขาค่อยแต่ว่าเหตุได้
แบ่ง
เพราะว่า ค่อยเป็นที่ อาจารย์ของสมเด็จรุ่นตะกี้ยังมีเป็นศิษย์อยู่เดียวนี้ยังเป็นศิษย์อยู่
อืม
อาจารย์มหาสมเด็จรุ่นเพิ่นยังอยู่เลย เพิ่นบ่หนีนะ
อยู่ไส
อยู่เมืองลับแล เพิ่นยังอยู่เพิ่นจักสิมาเกิดยามใดโลกมาหาเพิ่นเพิ่นยังอยู่
เมืองลับแล
เมืองลับแลมี
อยู่แขวง
เมืองผีเมืองผี
เมืองผี
แม่น
อืมอือๆๆๆ
เพิ่นยังอยู่เมืองลับแลอยู่นี่ เพิ่นยังบ่ทันได้ไปเกิดอยู่ไส อาจารย์มหาสมเด็จรุ่นอยู่เพิ่นอยู่ปากเซตะกี้ แขวงจำปาสัก
อืม อือๆๆ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นศิษย์เพิ่นคือเก่าลงมาหาเพิ่นเพิ่นก็ยังมาเป็นศิษย์คือเก่า
เอ้า นี่ก็เว้าเรื่องเวทเรื่องมนต์พี่น้องก็ว่าไปเนาะ อา
แต่เก่าตะกี้นะ
โดยๆ
แต่ก็เฮียนต่อมานั่นนี่
แต่บัดนี้ก็ยุงเราก็รู้สึกว่ามันเริ่มบุบบั่มบุบบั่มมาแล้วเดะ
มันมายุงนะ
เริ่มอยู่ลำบากขึ้นแล้ว
ลำบากยุงนะ
อืม
ใต้เทียนเนี่ยนะ
ไฟก็ใต้เทียนนะไฟ
เทียนหมดแล้วยังว่าอยู่
เทียนก็เบิดบาดที่นี่
เทียนกับหมด
เทียนก็หมด
มืดเลยมื้อนี้
อ้อ เพิ่นแบ่งหมี่แบ่งปลากระป๋องกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออแซ่บบ่อั่นขอโทษเจ้าได้ชิมอยู่แล้วอะ
ชิม
เป็นจั่งใดปลากระป๋อง
แซ่บแล้ว
ปลากระป๋องเบาเตียง
เอาเท่านี้เด้อ
แซ่บมันแหละ
โดยๆๆพ่อตู้ขอบใจไป พักผ่อนก็ได้เจ้ายันว่าเรานั่งหลายบ่ได้แข้งเราพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่งแล้วนี่ มันนั่งยากนะครับ
อืม
นั่งในนั่งชุกเลย
พี่น้องเอ้ย แล้วยังบ่ทันพากันกินข้าวแลงบ่
ยัง
แล้วบ่สมมุติว่ามีส่ำนี้
แล้ว
มันแล้วหั้นแหละเนาะกินกับข้าวเหนียวเนาะเอื้อยเนาะ
เหนียวว่าสิยำอยู่นะยำ
อื ม ยำปลากระป๋องอีก
แม่น
อืมๆๆพี่น้องเอ้ย อา อันขอโทษพาเรามาเบิ่งหม้องนอนบ่ทันเบิ่งคักมื้อน่ะมา เวลาเจ้าอยู่เจ้านอนยามกลางคืนหั้นนะขอโทษเด้อ ล่ะมานี่มานี่มานำแม่เจ้าดู
เดินไปบ่ไปแม่บ่
ว่าเพิ่นอยู่กันแบบใดแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนั้นมาก็ฝนตกแน่
มื้อนั้นก็ฝนตกไงก็ไปเบิ่งไง
แต่ว่าบ่เชียงช่องแล้วมื้อวานก็เห็นอยู่ <laughs> อ่ะขึ้นไปละขึ้นไปขึ้นไป แล้วบ่าวสิให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าชุบเจ้าอยู่ <laughs> อันตัวใดปิดมันนี่เอ้ย
นี่
ตัวใดมึงปิด เอาผ้านี่ปิดลง
เลย
เอออันยับเข้าไปดูล่ะยับเข้าไปดู โอ้ ขอโทษด้วยขอเสียงนะ และ ใช้
นี่แหละหมองนอน
โอ้ กั้นกันกับน้องบ่ตอนนั้นน้องตัวน่ะติ
เลยตอนนั้นน้องชายตอนน่ะ
เออ พี่น้องบ่เอาล่ะกระตุ้นนะบ่เอาบ่เอา
ฮ้อนกันนี่แหละพาวี
ฮ้อนปะโทแล้วอันนี้เนาะ
ก็ธรรมดาเขาลืมแหละ
เออ
ทำบ่เรื่องก็สิฮ้อนนั่นเอง
อือ
เออ พี่น้องเอ้ย
อ้าวโทรศัพท์
บ่ได้มีพัดลมบ่ได้มีอิหยังทั้งสิ้นนะอันนี้เนาะ
บ่มีพัดลม
อยู่กับลูกน้อยสองคน
นี่ก็เพิ่น
พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเรานี่เลิกลากับผัวแล้ว อยู่นำกัน ผู้นั้นน่ะน้องชายเราขันกันอยู่หั่น
คัน
อันนี้นี่เกะใส่เสื้อผ้าเจ้าตัวนี้เนาะ
เลย
น้อยอีหลีโลพี่น้องเอ้ย ฝนตกมานี่ก็บ่อยากเว้าได้เนาะเอ้ยเนาะ สาดไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ทำนอนคนเดียวแหละ
สำนอนผู้เดียว ตอนนั้นตอนผัวเจ้าอยู่นำกันก็มานอนนี่บ่
บ่ยัง อยู่กับยังบ่ได้ลงมาอยู่เด้เฮาอยู่นำเพิ่น
เออ
ป้าก็เราจังลงมา
กี้จะอยู่บ้านผัว
แม่น
แล้วป้ากับผัวแล้วมาอยู่นี้บัดนี้เนาะ
เลย
พี่น้องเอ้ย อยู่ใน กระต๊อบ ออกมาก่อนก็ได้เจ้าได้แหละเพราะว่าให้เพิ่นเห็นภาพพี่น้องเอ้ย กระต๊อบน้อย ลาวแหละทางหลังนี่เป็นป่า
หาไงป่า
ทางหลังนี่เป็นป่าแล อยู่กันในนี้ ตอนนี้นะเอื้อยแล้ว เอาอันนี้คุมเอาคือกัน ทางหลังนี่เป็นห้องน้ำนะพากันเข้าห้องน้ำห้องในอยู่นี่
โอ้ยบ่อุ้ม
เข้าห้องน้ำอยู่ในป่าอุจจาระปัสสาวะก็ว่าไป เนาะ ที่เจ้า พี่น้องเอ้ย ยุงเนาะสำคัญยามกลางคืน สงสารแต่
กลางคืนน่ะยุงเพิ่นมาน่ะ
แม่นเล็กๆเด็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะยุงหลาย
คันทางผัดฮ้อนนะบัดนี้ ฮ้อนเพราะว่ามันว่าแดดมันมาแล้วมันบ่ถูกใบไม้บ่ถูกไม้เนี่ยใบไม้มันจะ มันเผามันมาแล้วแดดเผามาแล้วมันสิบ่ฮ้อนดินเด้ แดดถ้ามีป่าไม้เนี่ยมันบ่ฮ้อนนะนี่
มันสิเย็นเนาะ
มันสิเย็นบัดนี้กลางคืนมามันสิเย็นเด้บัดนี้นะ ถ้าเฮาทางมันสิฮ้อนบัดนี้ก็ซำนี้ก็ยังฮ้อนอยู่บัดนี้ กลางคืนมันฮ้อนก็มันทางหมดแล้วมันฮ้อน
โดยโดย
ข้อยว่ามักธรรมชาติเขียวๆเด้ ข้อยว่าแนวนั้น
<laughs> เออ ป้านั่นน่ะเด้อเฮากับป้าได้อซะเด้อ
เออเข้าใจเข้าใจ
มันมืด
เออเข้าใจมันจะมืด
เออ โดยโดยมืดชุ่มเลยพี่น้องเอ้ย ໃຫ້ເພິ່ນຫາ
ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ
ກິນເຂົ້າ.
ໃນໜອງນີ້ກໍເອົາຜັກຕົບມາໃສ່ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຮ້ອນໃນນ້ຳຫັ້ນນະ. ມັນໄຫຼໜີມັນນັ້ນນະ. ແຕ່ເກົ່າມັນກໍຂຽວໄດ໋ນະ ຄັນຍາມແລ້ງ
ໃນໜອງນີ້ເນາະ.
ນ້ຳມາມັນກໍໄຫຼລົງໝົດ
ໄຫຼລົງໝົດ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ມື້ໜ້າມື້ໃນພຸ້ນລະ ເຮົາຊິມາຢ້ຽມໃໝ່ເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໂດຍ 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 ເອົາ ຫາກິນເຂົ້າແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໄປ ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳໄຫຼ ໄຟສະຫວ່າງເນາະ ນ້ຳໃສບໍ່ ໄຟສະຫວ່າງ. <laughs> ໄປ ບໍ່ຊຽງ ໄປ ເຈີກັນ.
ໄປ ໄປ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈອດພຸ້ນເນາະ. ພີ້ ບໍ່ລີຈອດພີ້.
ອໍ ນັ້ນເນາະ.
<laughs> ແມ່ນ ໄດ້ ມາໄດ້ ໂອເຄ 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 ໄປ ກັບກ່ອນບາດທີນີ້ ມື້ໜ້າມື້ໃນຈັ່ງມາແວະວຽນຫາລາວໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນກະຄ່ຳມືດຕື່ນຕາລະ ທາງບໍ່ລີເອງກໍໄດ້ມາເປັນມື້ທີສີ່ ເທື່ອທີສີ່ທີຫ້າແລ້ວເດ້ ມາຢ້ຽມທາງອັນຄອບຄົວລາວນີ້ເນາະ. ມືດ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຈົນວ່າຄ່ຳວ່າມືດ ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກໝານ ລ່ຳລວຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໂຕກັບ <coughs> ເດີນທາງກັບບ້ານກັບຊ່ອງກ່ອນ ບໍ່ລີກໍໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ. ໂອ້ ມືດຕື້ໆ ເຮີ້ຍ ຮຶບ ຮຶບ ຮຶບຍະ ຮຶບຍະ. ກະລາວກໍເປັນຄອບຄົວທີ່ຄ່ອນຂ້າງອະນາຖານະ ຢູ່ກັນລຳບາກລຳບົນ ແລ້ວກະລູກກະເຜົາພໍ່ຕົວເອງວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ກ່ອນລາວເລົ່າຄວາມຫຼັງໃຫ້ຟັງເນາະ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກໝານ ລ່ຳລວຍໄປກ່ອນ. ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງພິຈາລະນາຊ່ອຍກັນວ່າຊິເຮັດແນວໃດກັບຄອບຄົວລາວເນາະ ເປັນຄອບຄົວທີ່ກຳລັງຕົກຕະກຳລຳບາກອັນໃດກໍໄດ້ເນາະ. ໂຊກດີມີແຮງພີ່ນ້ອງ ໄປກ່ອນ ໂຊກໝານ ລ່ຳລວຍ ບາຍບາຍເນາະ. ຄ່ຳມືດຈົນຊິບໍ່ເຫັນຫຍັງແຫຼະ. ໂດຍ ໂດຍ.